สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม วันนี้เราก็จะมาเข้าไปสำรวจบ้านหลังเขียวครับผม หลายครั้งครับผม ตั้งแต่ผมว่าจะเข้าไปหลายทีแล้วผม แต่วันนี้เรามีโอกาสเนาะ เดี๋ยวก็ขี่ผ่านมาครับ ก็เส้นทางที่ผมจะพาท่านผู้ชมรับชมก็เส้นทางที่ผมวิ่งเคยถ่ายแบบผ่านๆครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปดูข้างในครับผม สำรวจข้างในว่าเป็นแบบไหนครับท่านผู้ชม ไป นี่ก็เวลา 6 โมง 42 ครับผม ไป เราก็จะเดินถ่ายครับ สำรวจเนาะ โอ้ ไผ่เต็มครับ วันนี้บรรยากาศดีครับ ช่วงเช้าครับผม ก็นี่ก็เป็นบ้านหลังเขียวครับ ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยครับท่านผู้ชม ก็ฝั่งที่เห็นครับผม ก็ช่วงที่ผมเดินเรียนครับ เดินไปโรงเรียนครับผมท่านผู้ชม ก็ผ่านเส้นนี้ครับผม ก็อาจจะเรียกว่าบ้านหลังเขียวเนาะ อาจมาก็มีที่มาที่ไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตถ่ายเด้อ เจ้าที่เจ้าทางครับผม เพราะว่าจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ นี่ก็เป็นบ้านยกสูงครับท่านผู้ชม นี่ครับ ครับ เป็นบ้านหลังเขียวเนาะ เรียกว่าบ้านหลังเขียวครับ ก็หลายคนมาบอก โอ้ น่ากลัวครับผม มันก็มีที่มาที่ไปเนาะ แต่เราก็ยังไม่รู้ประวัติครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะขามสองต้นเนาะ เราก็เดินดูรอบบ้านก่อน ตอนนี้เขาก็ปลูกยอดข้าวโพดครับท่านผู้ชม เราก็เดินรอบบ้านก่อนเนาะ ครับ ไอ้ก็ขนลุกแล้วครับผม ตอนเช้าครับ คิดไปเอง ครับ อันนี้ก็มีโอ่งสามใบครับ ที่แตกครับท่านผู้ชม ครับ โอ่งสามใบ ข้างในก็มีเศษพวกถุงพวกอะไรครับ ก็เป็นบ้าน โอ้ ตั้งแต่ผมอายุยังน้อยๆครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นบ้านยกสูงครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีกระดานครับ ก็ใต้ถุนอาจจะยกสูงครับ ยกสูงครับ ก็มีพวกผ้าห่ม พวกเศษถ้วยเศษจานครับผม แต่ก่อนอาจจะมีคนมาอยู่ครับท่านผู้ชม ผมจำได้มีคนมาอยู่ครับเนี่ย ครับ อันนี้ก็ดูครับ ก็กระนุงกระดานก็มีแค่นี้ครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีครับ ไม้กระดานครับ โอ้ เป็นไม้ดีมากเลยท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นไม้ดีมาก โอ้ ร้าง ผมว่าย้อนไปประมาณ 30 ปีได้มั้งครับเนี่ย ช่วงที่ผมยังเป็นเด็ก ก็เดินไปโรงเรียนก็ผ่านบ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เราได้โอกาสมาถ่ายทำครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม ก็ผมก็วิ่งมา วิ่งออกกำลังกายเส้นนี้ครับผม ว่าจะมาถ่ายหลายครั้งครับผม เลยก็ไม่ได้มาถ่ายครับ เนี่ย จะมาถ่ายช่วงนี้ครับผม ผ่านมาทำงานช่วงเช้าครับ ก็เป็นบ้านไม้เนาะ ยกสูงครับ มีพวกหมอนพวกอะไรครับ ถ้วยชามครับผม มี โอ้ หลายอย่างครับท่านผู้ชม ครับ เป็นไม้เนาะ เนี่ยก็มีครับฝั่งนี้ก็เป็นห้องนะครับ เป็นประตูครับท่านผู้ชม ก็เป็นกระเบื้องนะฝั่งนี้เป็นกระเบื้องฝั่งข้างหลังก็ กระเบื้อง โอ้ไม้อย่างดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นก็ขออนุญาตในการถ่ายทำเด้อครับ ก็ไม่ได้มา ลบหลู่ครับ มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับว่าผ่านมาหลายครั้งแล้วท่านผู้ชม ครับฝั่งนี้ก็เป็นสังสีออบล้อมสังสีครับ นะ ฝั่งนี้ป่ามะม่วงครับ โอ่งแตก ขามสามต้น แดดกำลังขึ้นครับท่านผู้ชม เนี่ยถ่ายทอดนะท่านผู้ชมนะรับชม ก็หลายคนก็เคยผ่านมาเส้นนี้ครับแล้วก็มอง ก็บ้านอยู่ตรงติดทางครับผม เส้นนี้ครับผมวิ่งออกกำลังกายบ่อยครับท่านผู้ชม เลยวันนี้เราจะมาแวะมา ถ่ายทำเนาะ ครับ นี่ครับเป็นบ้าน เรียกว่าบ้านหลังเขียวครับแต่ก่อนเป็นสีเขียวนะ นี่ครับ กระเบื้องเป็นสีเขียว ฝั่งนี้ก็รกครับ ถ้าตัดออกจากเตียนครับ มีพงผ้าห่มนะ กระเบื้องฝั่งนั้นแตกหมดแล้วครับโอ้มันหลายปีแล้วเนาะ พอเจอฝน สาดใส่ครับเลยมัน ผุหมดแล้วนะ แต่ก่อนน่ากลัวนะครับ ผมไปเดินไปเรียนครับผ่านเส้นนี้ครับเส้น ไปโรงเรียน นี่ก็ต้นขนุนครับยังเหลืออยู่ครับ ยังอยู่ครับต้นขนุน พวกหมอนผ้าห่มพวกอะไรครับ แต่ก่อนมีคนมาอยู่ครับ ก่อน มาอยู่เนาะ ไป เราก็เอาแค่คร่าวๆพอเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปทำงานครับท่านผู้ชม จะปิดคลิปอยู่กับรถเลย ไปโอเคครับผมท่านผู้ชม ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมวันนี้เราก็มา สำรวจแค่นี้ครับพอที่ เราเห็นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มันมีอะไรมากเนาะก็ เดี๋ยวคลิปหน้าครับว่าเราจะไปถ่ายทำที่ไหนต่อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพอเลาะ Channel ครับ ส่วนก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผม โอเคครับผมไป เอาแค่จบเพียงเท่านี้กันเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย